สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้าน 168 bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า GSX R K9 ปี 2010 นะฮะ รถตำนานนะคันนี้รถตำนาน ก็ซื้อสดนะครับอยู่ที่ 309,000 บาทนะฮะใช้เงินออกรถอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับ ของแต่งก็จะมี กระปุกน้ำมันแต่งนะครับปั๊มบนนะฮะเราจะมีมือเบรกมือคลัตช์นะครับ ก็จะเป็นท่อแต่ง CR7 นะครับกันล้ม ก็จะเป็นท้ายสั้นนะฮะ ชิวหน้าแต่งครับแล้วก็จะเป็นอุดกระจกแต่งนะครับเลขไมล์ จะวิ่งอยู่ที่ สักครู่นะฮะ 55,999 กิโลนะครับ ไหนฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ รอบสูงลงมาเบาไม่มีดับนะฮะก็ซื้อรถจากทางร้านไปรับประกันเครื่องยนต์1 เดือนหรือว่า 1,000 กิโลเมตรนะฮะรับซื้อขายและเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับตอนนี้จะลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ